แผนการเดินทางวันนี้ จากเต็นท์เราเราจะขับรถไปเที่ยวทุ่งนางพญาเมืองเลนกันก่อน แล้วเสร็จทีนี้เราก็จะกลับมาเก็บเต็นท์ แล้วก็จะเข้าไปนอนกันในเมือง ก็ขับรถประมาณ เจ็ดสิบ กิโลนะวันนี้ ที่พักของเราก็คือ CasaCamp
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ศาลาดุสิตา ตรงจุดนี้เขานิยมมาดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน วับ พาไปดู อ๋อ โอ้โห ดูสิ ดูสิ มันสวยมากเลย ว้าว ภูเขานี่อย่างกับฟูจิเลยนะ ฟูจิซัง คือแบบ ว้าวมาก ว้าว สวยไหมล่ะ และนี่ก็เป็นบริเวณ จุดชมพระอาทิตย์ที่ศาลาดุสิตา โอ้โห สวย ดูไปไกลๆ โอ้ สวยมากเลยอะ ว้าว
แล้วเราก็เดินทางกันต่อเข้าไปในป่าสนนะ เส้นทางก็จะออฟโรดแบบนี้เลย โอ้โห นี่ดูดู ก็จะเป็นแค่ทางเลนเดียวนะ แล้วก็ไม่ได้ลาดยางอะไร ดินแดงล้วนๆ นี่ ระดับเท่าล้อเลยเนี่ย ความลึกเนี่ย แล้วเราก็จะไต่กันไปอย่างนี้นะจ๊ะ ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอะ อยู่ในทางออฟโรดแบบนี้ก็คือทางช่วงนี้จะต้องเป็นรถ โฟร์วีล เท่านั้นที่เข้ามาได้นะ รถเก๋งนี่หมดสิทธิ์นะจ๊ะ โอเค แล้วก็จะวิ่งกันต่อไปในป่าสนแบบนี้จ้ะ บรรยากาศดูดีมากเลย มีแต่ต้นไม้เขียวๆข้างทาง แล้วก็ไม่มีใครเลยนะ ก็ชมวิวเส้นทางออฟโรดในป่าเขียวๆกันไปเพลินๆแล้วเราก็ออกมาจากป่า ตรงนี้ก็จะเจอเป็นที่ราบแหละ พื้นที่บริเวณนี้ก็จะมีต้นหญ้าสูงๆนะ แล้วแบบมองไกลๆอ่ะ ยอดมันจะเป็นสีชมพู เออ สวยมากเลยอ่ะ ทัศนียภาพตรงนี้นี่ไม่ค่อยได้เห็นที่เมืองไทยเลยตรงไหนเลยนะ เนี่ย โอ้โห มันสวยขนาดเนี้ย หญ้าเขียวๆ ต้นไม้สูงๆนะ แล้วก็ฟุยฟ้าแบบวันนี้ฉ่ำมากอ่ะ โอ้โห ฟิลป่าสนแบบเมืองนอกสุดๆ
และเราก็มาอยู่กันที่ทุ่งนางพญาป่าสนโอ้นี่ดูดิ ข้างบนนะ ก็จะแบบมีแต่ต้นสนที่แบบสูงๆอย่างเงี้ย แล้วก็แต่ถ่ายรูปสวยมากอย่างเงี้ย ว้าว โอ้ ฟ้าก็สวยมากเลยอ่ะ ว้าว ตอนนี้ก็อยู่กันที่ทุ่งนางพญาเมืองเลน ดินแดนแห่งทุ่งหญ้าป่าสนสองใบนะจ๊ะ ดู โอ้โห มันสวยมาก แล้วดูฟ้าวันนี้ดิ โอ้โห ฟ้าอย่างฉ่ำ เหมือนเมืองนอกเลยอะ ว้าว โอ้ my god so good นี่เช้านี้เราก็ปิ้งขนมปังกินด้วย
มันก็ดูดีอยู่
กระทะโคแมน นี่คืออาหารที่เรากิน แล้วก็มีนี่ไส้กรอกทอดกับไข่
ขอถ่ายด้วยได้ป่ะ น้องเบลหั่นขนมปังมาหน่อย้ลูก
โอ อันนี้คือชาวแก๊ง
ตีจมูกแป๊บนึงนะคะ
อืม ไหนอะเดี๋ยวนะหั่นขนมปังไม่เจอ
และนี่ก็เป็น พื้นที่ บริเวณ ทุ่งนางพญา อันนี้คือรถก็เข้ามาได้ แต่กว่าจะเข้ามาถึงตรงนี้ก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีอะ ขึ้นเขา แล้วก็มีแต่รถโฟร์วีลเท่านั้นนะ คือที่ขึ้นได้ เพราะว่าทางแบบวิบากมากเลยอะ โอ้โห แต่เข้ามาแล้วคือแบบสวยมาก ว้าว โอ้โห โอ้โห นี่แหละ อู้ ทุ่งแสลงหลวง เป็นแบบนี้ อู้
หลังจากเราปูเสื่อทานอาหารเช้ากันเรียบร้อย ก็จะขับรถกลับนะ และนี่ระหว่างทาง นี่เราจะเห็นยอดหญ้าเป็นสีชมพูอ่ะ เฮ้ย คือสวยมากอ่ะ ดูบรรยากาศในพงหญ้า มันมีเขียวแล้วก็ยอดมันเป็นสีชมพูอ่อนๆอ่ะ ตัดกับฟ้าสีฟ้าสวยมาก
ข้างหลังของเรานี่ก็จะเป็นทุ่งหญ้าสีชมพูที่แบบเนี่ยดูไกลๆโห ดูไกลๆคือแบบสีชมพูธรรมชาติเลยนะเนี่ย โอ้สวยมากนี่ ให้ดูโดยรอบ และนี่ก็ ยานพาหนะของเราที่เรามาด้วยกันวันนี้ โอ้โห ที่นี่คือสวยจริง บรรยากาศเหมือนแบบ แอฟริกา และตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำ อะไรไม่แน่ใจ <laughs> ที่เราขับผ่านนะก่อนที่จะเข้าไปตรงจุดกางเต็นท์ตรงนู้น นู่นนะที่เขากาง เขาก็จะเป็นจุดแบบ ให้มาถ่ายรูปชิคๆคูลๆ เข้าไปดู ว้าว โอ้โห ถ้ามีเรือนะฮะน่าจะสวยน่าดูนะแต่เอาไป ถีบเล่นอยู่แถวนี้ แต่นี่มันก็จะร้อนหน่อยๆ ก็ประมาณนี้
และหลังจากเราเก็บเต็นท์กันที่ทุ่งแสลงหลวงแล้ว ก็จะขับรถออกจากเขานะ ก็ผ่านเขาค้อไป ประมาณ สามสิบ กิโลนะ เข้าเมืองแล้วก็จะแวะกินข้าวที่ครัวเขาค้อกันก่อน แล้วก็จะแวะเช็คอินที่ CasaCamp คืนนี้ ถึงแล้วครัวเขาค้อ ติดถนนใหญ่เลยนะ เส้นที่จะเข้าเมือง
แล้ววันนี้เราก็แวะมากินร้านชื่อดังของเขาค้อ เขาเรียกว่าครัวเขาค้อนะจ๊ะ ร้านอยู่ตรงถนนถนนใหญ่พอดีเลยถนนเบอร์ยี่สิบเอ็ด สั่งหลายอย่างมากวันนี้มีแต่จานแนะนำเดี๋ยวจะให้ดูก่อน ที่แนะนำนี่ก็คือนี่เลย หมูป่าผัดเผ็ด ว้าดูดูดู ดูความหมูป่าของเขาจะประมาณ มีมันหน่อยๆเนาะแล้วก็เนื้อ หนังดึงๆมา นี่โอ้โหทั้งชิ้น ให้ใหญ่มาก เดี๋ยวจะชิม นี่เลย ถึงเครื่องมากเลย ตัวหมูป่า หนังก็หนึบๆ มันก็กรึบๆนะแล้วก็ ตัวเครื่อง เครื่องผัดเผ็ด อืมเผ็ดร้อนหอมดีเข้มข้น จานถัดไปเราจะชิมอันนี้ ลูกมะระผัดไข่ ชิมกันเลย อืม หอมมาก อร่อยอ่ะ มะระคือกรอบๆแล้วมีความหอม หอมอะไรไม่รู้คล้ายๆน้ำมันงามะอยู่ในตัวผัดไข่เขาอะอืม อืมเมนูนี้ดี จานถัดมาก็จะเป็นยอดมะระผัดน้ำมันหอย อุ้ยน่ากินมาก ดูดูดู อื อื้อหือ ผัดมาอย่างดียังกรอบๆอยู่เลยอ่ะอืมกรอบๆนุ่มๆตัวซอสผัดไม่เค็มเกิน อันแล้วอันนี้ก็ทอดมัน อันใหญ่กว่าอันใหญ่กว่าช้อนอีกเพราะมันปลากายนะ เนื้อนี่แน่นๆนะ อือหือ หนึบๆเลยอ่ะ ทอดมันร้อนๆหอม เครื่องเทศดิ เขาเรียกอะไรเครื่องแกง อืมอร่อยอ่ะมันหนึบๆเลยอ่ะ คือร้านนี้ไข่เจียวเขายังดูน่ากินเลยอ่ะดูดิโอ้ ทอดมาแบบ มีกรอบๆเนาะข้างๆ คือเป็นไข่เจียวหมูสับที่เขาใส่ ใส่ผักมาด้วยนะ เจ๋งอ่ะ ปลาคัง ลวกจิ้มโหดูดิ ปลามาแบบชิ้นใหญ่เริ่มเทิมอ่ะโอ้โหน่ากินสุด เฮ้ยนี่ไก่ไก่ย่างร้านนี้คือแบบ เราว่ามันเด็ดมากเพราะว่า มันหนังกรอบเนี่ยดูดิโหย่างมาอย่างอย่างเด็ด เนี่ยดูดิดูดูชิ้นนี้โห ควันเพิ่งออกแล้วดูหนังกรอบมาก ต้องสั่ง เนี่ยดูความกรอบของของหนังไก่เขานะ โอ้โห จิ้มกับนี่ ซอสแจ่วนิดนึง อือหือ คือกรอบ และแห้งอ่ะอือหือ เด็ด อร่อย ไก่ย่างที่เนี่ยเด็ด ส้มตำยอดมะระทอดโอ้โหเฮ้ยคือแบบ คือจานนี้มาแบบแฟนซีมากหลายอย่างแล้วดูน่ากินอ่ะก็คือเหมือนเขาเอา เอายอดมะระเนาะไปชุบแป้งทอดเสร็จแล้วก็เอามาคลุกเคล้าน้ำส้มตำโรยใส่กับพวกเอ่อ มะเขือเทศแล้วก็แบบ อะไรนะมีอะไรอีกมีถั่ว มี ไข่เค็ม อืมอืมมันกรอบอ่ะกรอบเลยอ่ะ มัน มันกินแบบนี้ อือหือ อืมอืม อืม ดี ไอ้ข้าวทอดดีอ่ะ เอาละ เอาละตอนนี้เราก็มาถึงที่ ที่พักของเราแล้วจ้าวันนี้ อยู่ที่ CasaCamp เขาค้อ พามาดูบริเวณ ว้าว ตรงนี้ก็มี มีบ่อน้ำเบาๆ และตรงวิลล่าก็จะมีสนามหญ้าข้างหน้า เฮ้ย ก็ดูน่ารักดีนะ อันนี้ เป็นส่วนของคาเฟ่ นี่เขาก็จะมีพวกเต็นท์กระโจมอะไรอย่างนี้ ว้าว ก็ทำน่ารักอยู่นะ นี่ นี่ คุณล่าเราน่ารักดีนะ นี
อ่ะอยู่โทร่หาแม่ก็โทรได้ตอนนี้เนี่ย
แล้วห้องเราก็เป็นอย่างนี้
ของเรานะ
โอ้ก็คิ้วนะ ดูสะอาดสะอ้าน เออมีไดร์เป่าผมอ่ะโอเคเออมี bean bag ด้วย เฮ้ยก็กี่ไก่ สะอาดอยู่นะ จึ๊บโอ้ดูห้องดีใหญ่ห้องน้ำใหญ่ไปเริ่ม ดีใช้ได้
เมื่อกี้คือเข้าบ้านจากทางด้านหลังนะ แล้วทะลุออกมาด้านหน้าก็ พามาให้ดูว่าหน้าบ้านเป็นยังไง ก็เรียบๆง่ายๆเนาะ ดี ชิคชิคคูคูดี แล้วจาก CasaCamp เราก็จะขับรถขึ้นเขาค้อไป ประมาณ สามสิบ กิโล วันนี้จะไปเที่ยวพระตำหนักเขาค้อกัน
เอาล่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่จุดชมวิวของพระตำหนักเขาค้อนะทุกคนนี่ นี่ โอ้โห ดูสิ สวยมากเลย นี่เราก็จะได้เห็นโอ้โหแบบเนินๆเขา สุดทุกลูกหูลูกตา ว้าว ไปถ่ายรูปถ่ายรูปกันหน่อย เย่ และตรงนี้ก็เป็นอีกจุดชมวิวที่ อยู่เหนือขึ้นมาจากเมื่อกี้หนึ่งที่เราลงไป ของพระตำหนักเขาค้อ ดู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  ก็จะมีประมาณนี้ อืม ดูดิ ตรงนี้ก็เป็นแนวป่าสนเล็กๆที่อยู่ใกล้ๆพระตำหนักเขาค้อนะ อ๋อบรรยากาศมันน่ารักมากเลยถ้าเราเข้าไปเดินข้างในเนี่ย ว้าว ตรงนี้ก็จะเป็น หน้าพระตำหนักเลยนะฮะ สวยงาม ฟ้าสวยมากกว่านี้
จากพระตำหนักเขาค้อ เราก็จะไปแวะถ่ายรูปที่จุดชมวิวสักนิดนึง และหลังจากนั้น เราก็จะไปกินข้าวกันที่ครัวมาลัย
ตอนนี้ก็อยู่กันที่จุดชมวิว ของเขาค้อที่คนนิยม นี่นะ มันก็จะเป็น ที่แบบริมริมถนนเลย จอดรถได้ตรงนี้ แล้วเสร็จ เนี่ยเขาก็จะไป ไปกันตรงกลาง จะเป็นคล้ายๆ สะพานเนาะ เนินลงไป แบบนั้น เพื่อที่จะ ไปถ่ายรูป ของหุบเขาในอำเภอเขาค้อ นี่ตรงนี้มันก็จะมีวิวของ โอ้แอ่งน้ำใหญ่แล้วก็เป็นหุบเขาลงไป นี่ มาตรงนี้ก็ต้องถ่ายรูปเช็คอิน ที่นี่ ให้เขารู้ว่ามาถึงเขาค้อแล้วจ้า วันนี้เราอยู่กันที่ร้านครัวมาลัย แค่ประมาณเจ็ดร้อยเมตรจากจุดชมวิวนะ มีอาหารประเภทส้มตำอาหารอีสานเยอะเลยอ่ะ วันนี้เราก็มาชิมอันนี้ก่อนตำข้าวโพด อืมอืม อืม หวานฉ่ำ แซ่บเลยอ่ะ ดี
ที่นี่จะเด็ดก็คือส้มตำประเภทต่างๆ ตำข้าวโพด ตำปูปลาร้า แล้วก็พวกหมูสามชั้นทอด ยำอะไรอย่างเงี้ย อร่อย
แล้วก็มีเนื้อย่างเฮ้ย
นั่นไงน่าจะกำลังมา เอาหมูสามชั้นด้วยเหรอ
อืม
เออเดี๋ยวสามชั้น
เนื้อย่างที่นี่นุ่มนะอืม ยอดมะระหมูกรอบอืม โอ้ อืม อืม ผักนี่กรอบๆเลยนะ ตัวหมูกรอบก็ดี อืมสามชั้นทอดน้ำปลาจ้า ดูชิ้น เลย อืม ร้อนๆกรอบๆอืมอันนี้เด็ด ยำวุ้นเส้น รวมมิตรทะเลอืม ดูกุ้งตัวเบิ่ม
ต้องดู
อืม น้ำยำดีทีเดียว เส้นเหนียวนุ่ม น้ำยำแซ่บ จานเด็ดแนะนำก็คือ ตำปูปลาร้ากุ้งสด อืม อืม น้ำนัวอยู่นะ อืม น้ำมีความนัวนัว ไม่ ไม่ถึงกับเค็มปลาร้าหนักอ่ะ อืม ต้มตำเส้นกรอบ อืม อืม นัวนัว จังเกิลปอกปอก อ่ะ ดูกันนิดนึงว่ามีอะไรบ้าง ถั่วงอก อะไรเนี่ย โอ้โห หน่อไม้ อื้อหือ หมูยอจุกๆ เฮ้ย มะเขือ โอ้โห วัตถุดิบนี่ น่าลุยมาก อาม่า นัวใช้ได้เลย น้ำแบบ เป็นปลาร้าที่แบบ มันไม่เค็มเบอร์น่ะ มันกำลังแบบ เค็มเบาๆ อมหวาน เปรี้ยวนิดนึงอะไรเงี้ย โอ้ย อร่อย จะแซ่บเลยล่ะ
กินอิ่มกันแล้ว เราก็เดินทางกลับกรุงเทพจ้า เส้นทางที่กลับจากกรุงเทพนะก็คืออันนี้จะไม่ได้ผ่านตรงทางเข้าเมือง เนี่ย เราก็จะผ่านภูเขาแบบเนี้ย โอ้ยระหว่างทางนี่สวยมากเลยอะ เส้นทางก็จะแบบเป็นวิ่งผ่านในเขานิดนึงนะ ก็จะมี ต้นมงต้นไม้เยอะหน่อย แล้วทางก็จะคดเคี้ยวนิดนึง แต่สวย ขากลับนี้ตอนเย็นแล้ว เราก็จะเห็นพระอาทิตย์ กำลังจะตกดินฉ่ำๆที่นครสวรรค์นะ ดูถนนตรงนี้สิ โห มันจะเป็นทางยาวหลายๆกิโลเลยนะ แล้วก็เรียบมาก พร้อมวิวพระอาทิตย์ตกดิน นี่ สวยไหมล่ะ แวะถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกดินสวยๆที่ท้องนาระหว่างทาง โอ้ ดูบรรยากาศสิ โรแมนติกซะเหลือเกิน ก็เป็นอันจบทริป ทุ่งแสลงหลวง สามวันสองคืนของพวกเรา และเราก็จะลากันไปด้วย วิวทะเลหมอก ที่ทุ่งแสลงหลวง โอ้โห สวยจริงๆ